The Bike Rider รีวิว Can-Am Spyder F3T สุดยอด 3 ล้อสไตล์ทัวริง Can-Am Spyder F3T เป็นหนึ่งในยานยนต์ 3 ล้อที่โดดเด่นที่สุดในตลาด ด้วยดีไซน์อันเป็นเอกลักษณ์สมรรถนะที่เหนือชั้นและความสะดวกสบายที่เหมาะสำหรับการเดินทางระยะไกล วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรายละเอียดของรถคันนี้กัน ดีไซน์ล้ำสมัยและดุดัน Can-Am Spyder F3 ที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและล้ำสมัย ตัวรถถูกออกแบบให้มีความดุดันและเสริมภาพลักษณ์ขององค์การเป็นรถสำหรับสายทัวริง ไฟหน้าเลดส่องสว่างชัดเจนเสริมความปลอดภัยขณะขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ตัวรถยังมีแฟริงด้านหน้าที่ช่วยลดแรงต้านลม ทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมากขึ้น สมรรถนะของเครื่องยนต์ Rotax 1330 ACE หัวใจหลักของ Can-Am Spyder F3T คือเครื่องยนต์ Rotax 1330 ACE ขนาด 1330 cc 3 สูบให้กำลังสูงสุด 115 แรงม้าและแรงบิด 130 นิวตันเมตร ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์กึ่งอัตโนมัติ 6 สปีดทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เองให้ยุ่งยาก พร้อมระบบเดินหน้าและถอยหลังที่ใช้งานง่าย เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย Can-Am Spyder F3 ที่มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัว Stability Control System SCS ระบบเบรก ABS และระบบป้องกันล้อหมุน Free Traction Control TCS ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีพวงมาลัยไฟฟ้าที่ช่วยให้การบังคับเลี้ยวเป็นไปอย่างง่ายดาย ความสะดวกสบายและฟีเจอร์เพิ่มเติม สำหรับการเดินทางระยะไกล Can-Am Spyder F3 ที่ได้รับการออกแบบมาให้มีความสะดวกสบายสูงสุด เบาะนั่งกว้างและนุ่มรองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้เป็นอย่างดี ระบบกันสะเทือนหน้าและหลังช่วยดูดซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมกระเป๋าสัมภาระด้านข้างที่สามารถบรรจุสิ่งของได้ถึง 21 ลิตรเหมาะสำหรับนักเดินทางตัวจริง ประสบการณ์การขับขี่ ความรู้สึกเมื่อขับขี่ Can-Am Spyder F3 ที่นั้นแตกต่างจากรถจักรยานยนต์ทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยระบบล้อ 3 ล้อที่ให้ความมั่นคงสูง ทำให้สามารถขับขี่ได้อย่างมั่นใจแม้ในโค้งแคบหรือบนถนนเปียก ระบบกันสะเทือนที่ยอดเยี่ยมช่วยลดแรงกระแทก ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวลและสบายตลอดเส้นทาง สรุป Can-Am Spyder F3 ที่เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่างและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมในรถ 3 ล้อคันหนึ่ง ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำสมัยและความสะดวกสบายระดับพรีเมียม ไม่ว่าจะขับขี่ท่องเที่ยวระยะไกลหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน ถ้าคุณชื่นชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง The Bike Rider ของเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์และยานยนต์สุดมันในตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นี่คือสคริปต์รีวิว Can-Am Spyder F3 ที่สำหรับช่องของคุณ The Bike Rider ในสไตล์ที่เข้าใจง่ายและน่าสนใจ หวังว่าจะถูกใจคุณ ถ้าต้องการแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไร แจ้งได้เลยครับ